สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่องจริงจังกับเรื่องแดกสำหรับวันนี้นะครับผมพาเพื่อนๆมาทานของอร่อยกับบรรยากาศเก่าๆที่ตลาด ปากคลองตลาดนะครับเพื่อนๆตลาดนี้นะครับก็มีอายุมายาวนานมากๆนี่ครับความคลาสสิกของตลาดนะครับเดินชมตลาดปากคลองตลาดนะครับ ปัจจุบันก็ยังเป็นบรรยากาศแบบเก่าๆอยู่นะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมพาเพื่อนๆนะครับเดินทะลุจากปากคลองตลาดนะครับทะลุมาด้านหลังนะครับ จะเป็น โซนที่อยู่ใกล้ๆกับสอนอนะครับสอนอพระราชวังนะครับเพื่อนๆด้านนี้เขาจะเรียกประตูน้ำคูเมืองเดิมนะครับเพื่อนๆนี่ครับเดินชมบรรยากาศเก่าๆนะครับ นี่มาสะดุดตากับร้านนี้นะครับร้านน้ำเต้าหู้นะครับเป็นรถ จอดแบบนี้นะครับขายตั้งแต่เช้านะครับเพื่อนๆเจ็ดโมงเช้าถึงประมาณบ่ายสามโมงนะครับ เราเดินเข้ามาในในซอยก่อนเดี๋ยวเราไปกินของอร่อยๆกันก่อนนะครับเพื่อนๆนี่ครับเดินลับมาตามฟุตบาทนะครับเข้ามาใน ซอยนี้นะครับจะเป็นท่าน้ำนะครับคูเมืองเดิมนะครับเพื่อนๆเราเดินมาเรื่อยๆนะครับตรงนี้ก็จะมีทั้งท่าเรือ และก็ท่ารถไฟฟ้าอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับเพื่อนๆเป็นรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ นี่ครับก็เป็นบรรยากาศเก่าๆผสมกับ นวัตกรรมใหม่ๆนะครับเพื่อนๆ เดินเข้ามาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราจะไปทานกับของอร่อยๆนะครับที่ขายมายาวนานนะครับกับตลาดปากคลองตลาดนะครับร้านนี้แกขายมายาวนานมากๆนะครับ เดินมาถึงแล้วนะครับกับร้านเสียวหลังนะครับเพื่อนๆร้านนี้นะครับแต่ก่อนที่ใช้ชื่อนี้น่าจะมาจาก นั่งทานริมฟุตบาทนะครับแล้วจะมีรถวิ่งเข้าวิ่งออกเยอะมากๆนี่ครับแต่ปัจจุบันก็มีที่มีโต๊ะให้นั่งทานเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ เป็นร้านที่ขายอยู่แค่สองเมนูนะครับแต่คนแน่นมากๆแถมยังเป็นแบบเขาเรียกอะไรอะ ฟู้ดแบบฟู้ดเบอร์เลยนะครับมีทั้งชาวต่างชาติ แล้วก็นักท่องเที่ยวนะครับที่มาทานกับอาหารนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยครับเสียวหลัง อยู่ซอยท่าน้ำ คูเมืองเดิมนะครับเพื่อนๆนี่ครับโคตรคลาสสิกอะครับ เห็นร้านอย่างนี้แล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปทานว่า เขา ทำยังไงนะครับถึงขายมาได้ยาวนานขนาดนี้นะครับเพื่อนๆ ปัจจุบันนะครับราคาก็อยู่ที่ จานหนึ่งนะครับห้าสิบบาทมีเมนูอยู่สองเมนูนะครับ เป็นเมนู ไก่หมักนะครับแล้วก็เอาไปผัดกับผัดกะเพรานะครับเพื่อนๆและอีกหนึ่งเมนูคือ ไก่ผัด กระเทียมนะครับเพื่อนๆมีแค่สองเมนูนี้ขายมาได้ยังไง ต้อง น่าจะเกิน สี่สิบ ปีนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ อาหารจานเดียวนะครับ ห้าสิบ บาทเท่านั้นทุกเมนูนะครับ สองเมนูนี่คือ ห้าสิบ บาท เพิ่มไข่ สิบ บาท น้ำเปล่าแก้วละ สอง บาทนะครับ มีทั้งดาราทั้งเซเลบทั้งไทยและต่างชาติเนี่ยมาลองลิ้มชิมรสนะครับ แต่ก่อนเขาจะขายนะครับให้กับนักเรียน แล้วก็ พนักงานต่างๆนะครับ ที่อยู่ในตลาดพ่อค้าแม่ค้า จะกินกับร้านแกนี่แหละครับ คือกินร้านนี้คือได้อิ่มได้อร่อย สุข เต็มพุงแน่นอนนะครับ อิ่มอร่อยจุใจให้เยอะตามสไตล์ช่องผมเลยนะครับเพื่อนๆก็มาแล้วนะครับกับจานแรก ผัดกะเพรานะครับเพื่อนๆ แต่ก่อนนะครับก่อนที่จะมีโควิดคือร้านนี้คือแกดังมากๆและคนเยอะคนแน่นมากๆนะครับเพื่อนๆทั้งคนไทยทั้งต่างชาติเนี่ยถึงกับต้องโทรจองเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะมาทานได้เลยนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยความสบาย การทำอาหารแกมีวิธีที่ทำให้มันสะดวกและรวดเร็วนะครับก็รองรับนักท่องเที่ยวแล้วก็ คนที่จะมาทานได้รวดเร็วขึ้นเยอะเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับ หนึ่งจานห้าสิบบาทก็จะมีน้ำปลาพริกนะครับมาให้นะครับสามารถขอเพิ่มได้นะครับเพื่อนๆหอมมากๆคือสไตล์แบบจีนๆเลยครับ เขาจะมีความคลาสสิกนะครับมันจะมีความหอมและก็มีรสชาติแบบกลมกล่อมนะครับผัดกะเพราที่กลมกล่อม แต่ว่ามันอร่อยครับเพื่อนๆมันไม่เผ็ด แต่มันแบบเขาเรียกอะไรมันละมุนมันกลมกล่อมอะครับเพื่อนๆนี่ครับห้าสิบบาทข้าวเยอะแน่นเต็มจานแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ดูกับข้าวนะครับโปะมาให้แบบไม่ยั้งเลยนะครับห้าสิบบาทคือคุ้มเวอร์เวอร์เลยครับเพื่อนๆนะดูไก่นะครับไม่ใช่ชิ้นเล็กๆนะครับ เป็นแบบไก่หมักแบบชิ้นหนาๆ แต่มันนุ่มมันเด้งมันไม่มันไม่หยาบกระด้างครับมันกินแล้วมัน รสสัมผัสมันดีมากๆครับเพื่อนๆนี่ครับ เนื้อไก่คือนุ่มมากๆแล้วมุนลิ้นเคี้ยวไปนี่มันเด้งสู้ฟันมากๆเลยครับเพื่อนๆแถมรสชาติของตัวซอสผัดกะเพราคือมีความอร่อยมาก มันหอมครับมันครบเครื่องมากๆครับเพื่อนๆราคาห้าสิบบาท ไข่นะครับจะสั่งเพิ่มกี่ฟองก็ได้นะครับฟองละสิบบาทมีแบบเดียวคือไก่ไข่ดาวแบบนี้แหละครับ นี่ครับ อย่างเด็ดไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเพื่อนๆกับร้าน เสียวหลังนะครับ มีซอสพริกบริการนะครับเพื่อนๆนี่ครับราดกับไข่ดาว อร่อยไปอีกแบบครับ แต่ก่อนนะครับที่เคยดูในรีวิวนะเขาผัดกันจนเป็นลมคือคนแน่นมากๆยืนต่อคิวยาวเป็นกิโลครับเพื่อนๆไม่ คือเห็นในคลิปมาโอ้โหแล้วเขาผัดไม่หยุดแล้วช่องเขาห้อง ห้องสนิดเดียวนะครับด้านหลังจะเป็นครัวและครัวมันก็จะแบบอยู่ข้างหลังนะครับมันลมมันอะไรก็เข้าออกลำบาก ผัดกันจนเป็นลมอะครับเพื่อนๆคือคนแน่นมากๆเป็นร้านที่คลาสสิกวินเทจมากๆครับเพื่อนๆขายอยู่แค่ 2 เมนู แต่ขายมาได้ยาวนานขนาดนี้ แถม มันมีความปริมาณที่แบบ ไม่น่าจะได้กำไรอะครับแต่เขาอยู่มาได้ยาวนานไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ปีนะครับสำหรับประสบการณ์ของร้านเสียวหลังนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับ อร่อยมากครับเพื่อนๆ ฟินสุดๆครับ ทั้งรสชาติของผัดกะเพรานะครับแล้วก็ตัวข้าว ผมเป็นคนชอบทานข้าวแบบนี้ข้าวแบบข้าวร่วนๆแล้วผักของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นผัดกะเพรานะครับหรือว่าจะเป็นตัวทอดกระเทียมนะครับเพื่อนๆโอ้โหอร่อยทุกเมนูครับ หมดเกลี้ยงจานนะครับเพื่อนๆอร่อยมาก ก็ของอร่อยก็ต้องกลับมาเป็นสต็อกนะครับสั่งเป็นตัว กะเพรานะครับกับ ไก่กระเทียมนะครับมาอีกอย่างละกล่องนะครับ และตลาดปากคลองตลาดนะครับด้านนอกนะครับก็จะมีงานบ่อยมากนะครับอันนี้ก็เป็น งานเทศกาลอาหารบ่อยมากจัดอยู่ตรงริมฟุตบาทตรงนี้แหละครับเพื่อนๆสามารถมาเดินเดินเล่นเดินหาของกินได้นะครับ ของกินนี่ครับอันนี้มาเจอกับ ก๋วยเตี๋ยวไก่กะมังนะครับเพื่อนๆไม่ใช่แบบสไตล์ อเจ้านะครับไม่ใช่กะมังอย่างนั้นนะครับเป็นกะมังเลยครับกะมังใหญ่ๆใส่ก๋วยเตี๋ยว ชามละ ไม่ใช่ชามเดี๋ยวเรียกกะมังกะมังละห้าสิบบาทมีทั้งน่องทั้งขาทั้งแบบข้อครบเครื่องครับเพื่อนๆมีของกินเยอะมาก ลองมาเดินสัมผัสกับบรรยากาศวินเทจคลาสสิกนะครับตลาดเก่าแก่ เป็นร้อยๆปีนะครับ นี่ครับเพื่อนๆก๋วยเตี๋ยวไก่กะมัง ต้มเป็นหม้อๆใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับขายหมดทุกวัน แต่ งานน่าจะหมดไปแล้วนะครับเพื่อนๆแต่ไม่เป็นไรครับมีเรื่อยๆนะครับสำหรับงานเทศกาลอาหารตลาดปากคลองตลาดนะครับลองติดตาม หน้าเพจของปากคลองตลาดได้นะครับของกินของอร่อยเยอะมากและที่สำคัญนะครับราคาไม่แพงเนี่ยครับไส้กรอกก็ไม้ละสิบบาทลูกชิ้นปิ้งก็ไม้ละสิบบาทขนมนี่มีหลากหลายมากๆนะครับเป็นขนมไทยเป็นหลักนะครับเพื่อนๆนี่ครับสั่งใส่กล่องมานะครับก็จะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆกล่องใหญ่มาก นี่ครับผมว่าในกล่องนะเยอะกว่าจานอีกนะครับเพื่อนๆคือกล่องเขาเป็นกล่องเบอร์ใหญ่นะครับเพื่อนๆและอัดแน่นมาเต็มกล่องแบบนี้ครับ นี่ครับทั้งข้าวทั้งกับ ให้มาเต็มกล่องแบบนี้กล่องนึงนะครับผมว่ามีหนักเกินครึ่งกิโลครับเพื่อนๆไม่อิ่มได้ไงและไม่เป็นขวัญใจมหาชนได้ไงนะครับเพื่อนๆนี่ครับก็จะมีพริกน้ำปลามาให้นะครับแบบนี้เลย พริกสดๆกรอบๆแน่นอนนะครับอยู่ปากคลองพริกไม่สดนี่เสียชื่อแน่นอนนะครับเพื่อนๆหอมอร่อยมากครับเพื่อนๆ เป็นผัดกะเพราที่ผมชอบกินรสชาติแบบเนี้ย มันมีความกลมกล่อมนะครับมันไม่เผ็ดไม่อะไรนะแต่มันมี ครบทุกอย่างมันมีความหอมของพริก มีความหอมของตัวใบกะเพราและที่สำคัญไก่เขาหมักก่อนนะครับเพื่อนๆก่อนที่จะมาผัดเด้งๆอร่อยมาก ต้องลองมาสัมผัสยิ่งเมนูตัวทอดกระเทียมนะครับยิ่งอร่อยเลย เดี๋ยวเราไปทานขนมกันอีกหนึ่งร้านนะครับน้ำเต้าหู้นะครับเมื่อต้นคลิปนะครับเพื่อนๆน้ำเต้าหู้เนี่ยก็ขายประจำอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ราคานะครับก็ สิบ บาทนะครับเพื่อนๆนี่ครับมีทั้งขวดใหญ่ขวดเล็กขวดเล็กนี่มีราคาตั้งแต่สิบสอง สิบห้าแล้วก็มายี่สิบไซส์ใหญ่ ขวดลิตรนะครับอยู่ได้ยาวนานเลยครับเพื่อนๆเนี่ยครับสามารถจอดรถนะครับได้แถว ข้างทางได้เลยนะครับว่างก็จอดได้เลยนะครับอย่าไปจอดตรงขาวแดงแค่นั้นเองนะครับเพื่อนๆหรือถ้าเราสะดวกนะครับจอดในตลาดได้เลยนะครับและสำหรับวันนี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆนะครับจะชอบคลิปที่ช่องจริงจังกับเรื่องแดกทำมานำเสนอนะครับฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจริงจังกับเรื่องแดกด้วยนะครับหากมีข้อผิดพลาดประการใดเกิดขึ้นก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกๆคนในณที่นี้ด้วยนะครับและสำหรับวันนี้สวัสดีครับ